หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999มาถึงเรื่องราวข่าวนี้มาว่ามาดูกันต่อเลยนะครับนี่ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแก๊งข้ามชาติที่มันอะไรล่ะ ใหญ่โตนะถึงขนาดนะถึงขนาดนู่นเลยนะครับทำอะไรอ่ะ ทำเป็นนิติบุคคลนะ เป็นบริษัทมั่งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้างนะครับ นะโดยอันเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะจีนแล้วนะไอ้คนอินเดียมันก็มาทำแล้ว แล้วก็เอาข้อมูลของคนไทยนี่แหละท่านผู้ฟังครับไปจดทะเบียนนิติบุคคลเพื่อเอาไว้ใช้หลอกคน นี่ล่ากันข้ามโลกเลยนะท่านผู้ฟังครับทาง FBI ของอเมริกาประสานกับทางเรามานะเพราะว่าไอ้หนุ่มอินเดียคนนี้นี่ มันหลบอยู่ที่เมืองไทย ที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะท่านผู้ฟังครับ นะนี่ก็ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับนะผู้ช่วยทูตฝ่ายกฎหมายของสอบสวนกลางนะครับของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ รองผู้ช่วยทูตประจำภูมิภาคก็มีการร่วมกันแถลงปฏิบัติการล่าข้ามโลกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อินเดียข้ามชาติ อันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 มกรานะโอ้นานแล้วนะเนี่ย นะ10-11 เดือนแล้วเนาะผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสูงอายุสัญชาติอเมริกันพักอาศัยอยู่ที่อเมริกาเขามีปัญหาเรื่องการล็อกอินเข้าบัญชีอีเมล ก็เลยค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ของทีมช่วยเหลือนะของบริษัท Microsoft ก็ไป search หาใน Google นะ ไปเจอหมายเลขโทรศัพท์จากเว็บไซต์หนึ่งครับเขาก็เลยทำการติดต่อ จากนั้นมีคนปลายสายพูดภาษาอังกฤษสำเนียงคนอินเดียครับแอบอ้างว่าเป็นทีมช่วยเหลือของบริษัท Microsoft โดยก็ทำทีให้การช่วยเหลือผู้เสียหายแล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายติดตั้งโปรแกรมรีโมทในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อมันจะได้ควบคุมได้จากระยะไกลนะเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ให้เขาก็หลงเชื่อนะครับทำตามที่คนร้ายแนะนำแล้วก็กดอนุญาตให้คนร้ายแก้ไขข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อมาคนร้ายแจ้งว่าได้แก้ไขบัญชีอีเมลให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทาง Microsoft ก็จะ refund เงินคืนให้แก่ผู้เสียหายจำนวน 49 เหรียญสหรัฐ นะครับแต่ว่าคนร้ายก็อ้างว่าโอนเงินเข้าบัญชีเกินไปเป็น 49,999 เหรียญสหรัฐ คนร้ายก็เลยให้ผู้เสียหายโอนเงินคืนครับเนื่องจากใส่ตัวเลขจำนวนเงินผิดถ้าว่าผู้เสียหายไม่โอนคืนให้เนี่ยตัวไอ้คนร้ายคนนี้เขาบอกว่าเขาจะต้องถูกบริษัทไล่ออกเขาก็สงสารนะเนาะ สงสารเขาอุตส่าห์ช่วยแก้ปัญหาให้แล้วจะมาซวยอะไรอย่างเงี้ยก็หลงเชื่อครับสุดท้ายโอนเงินไปยังบัญชีนิติบุคคลของธนาคารหนึ่งในประเทศไทยครับจำนวน 49 เหรียญสหรัฐเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ไม่ใช่เลย 49,000 เหรียญนะ 49,000 กว่าเหรียญนะครับเอาเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ 1,700,000 กว่าบาท นะ 1,700,000 กว่าบาทนะพอเสร็จเรียบร้อยผู้เสียหายโอนให้เรียบร้อยมันส่งข้อความเยาะเย้ยนะเยาะเย้ยว่าโง่ครับที่ถูกมันหลอกนั่น ผู้เสียหายก็เลยติดต่อธนาคารแล้วก็แจ้งกับ FBI ในสหรัฐครับจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินทำให้ทราบว่า ผู้เสียหายเขามีบัญชีธนาคารอยู่2บัญชี โดยคนร้ายใช้โปรแกรมรีโมทเนี่ยควบคุมทางไกลนะโอนเงินจากบัญชีธนาคาร A ไปยังบัญชีธนาคาร B นะจำนวน 49,000 กว่าเหรียญโดยผู้เสียหายเขาไม่ได้ทำรายการโอนด้วยตนเองแต่อย่างใดก็ทำให้มียอดเงินเข้าบัญชีธนาคาร B คนร้ายก็หลอกว่าโอนผิด แล้วให้ผู้เสียหายโอนเงินจากธนาคารเข้าบัญชีคนร้ายที่อ้างว่าเป็นของบริษัท Microsoft กระทั่งทาง FBI สหรัฐก็ประสานมาที่ตำรวจไซเบอร์ของเราเพื่อดำเนินการอายัดบัญชีแล้วก็สืบสวนจับกุมคนร้ายที่เกี่ยวข้อง ต่อมาในกระทางพันตำรวจเอกต่อศักดิ์นะก็พร้อมด้วยชุดสืบสวน นะก็ทำการสืบครับจนพบหลักฐานว่ามีคนร้ายกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยใช้บัญชีธนาคารที่จดทะเบียนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยรับโอนเงินจากผู้เสียหายในอเมริกาโดยตัวการสำคัญที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการเปิดและใช้บัญชีนี้เป็นคนสัญชาติอินเดีย โดยพวกแขกพวกนี้นี่ก็มักจะหลอกคนไทยที่ต้องการกู้เงินหรือยืมเงินครับให้นำเอกสารส่วนตัวไปให้ จากนั้นจะนำเอกสารของคนไทยที่กู้เงินเนี่ยไปให้ตัวแทนนายหน้าที่รับจดทะเบียนนิติบุคคลไปดำเนินการจดทะเบียนในรูปแบบบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดโดยตัวแทนมีค่าดำเนินการ 7,000 บาทจากนั้นได้นำเอกสารนิติบุคคลไปเปิดบัญชีธนาคารในประเทศไทยเพื่อใช้เป็นบัญชีม้าในการรับเงินจากเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติโดยบัญชีม้านิติบุคคลสามารถโอนเงินได้ครั้งละมากๆโดยไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับ และมันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเหยื่อให้โอนเงินได้ง่ายขึ้นนะเนื่องจากบัญชีธนาคารเป็นชื่อของนิติบุคคลนะบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาทำการสืบสวนและพบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของนายชาญ นายชาญเป็นกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดพันเมโตในวันเกิดเหตุพบว่ามีการโอนเงินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทินเลียนตี้อันนี้เป็นบัญชีม้าไปยังบัญชีธนาคารของนายชายครับนายชาญจำนวน 104,000 กว่าบาท เมื่อตรวจสอบข้อมูลบัญชีนายชาญพบว่ามีเงินในบัญชีถึง1 ล้านกว่าบาท เขาก็เลยทำการอายัดบัญชีธนาคารนี้เพื่อส่งให้ปปง.ดำเนินการตรวจสอบนอกจากนี้ยังพบว่าบัญชีธนาคารของนายชาญเนี่ยนะยังถูกใช้โอนเงินไปซื้อทองคำแท่งจากร้านทองแห่งหนึ่งที่พาหุรัตน์ เป็นจำนวนมากโดยมีชายชาวอินเดียเป็นผู้ไปรับทองคำแท่งดังกล่าวก็จึงเชื่อว่าเป็นลักษณะการกระทำเป็นกระบวนการครับมีการแบ่งหน้าที่กันทำต่อมา 20 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะตำรวจไซเบอร์นะพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เอาหมายค้นจากศาล นะพระนครศรีอยุธยาทำการตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่หมู่ 4 ตำบล3 กอำเภอเสนาอยุธยาก็เจอในอาสวานิกุมารสิงห์ นะครับเป็นคนอินเดียครับเป็นผู้ครอบครองบ้านแล้วก็พักอาศัยอยู่กับแฟนสาวที่บ้านหลังนี้ ตรวจค้นภายในบ้านเจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็บัตร ATM ซึ่งเป็นชื่อบัญชีธนาคารของผู้ใช้กระทำผิดนะแล้วก็ของผู้ร่วมขบวนการและของกลางอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 19 รายการเขาก็ยึดเอาไว้ตรวจสอบนะจากการขยายผลแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานก็สามารถแจ้งข้อหานะกับคนทำผิดซึ่งเป็นคนไทยได้3ราย ก็มีนายชาญอายุ 69 นางสาวประนอมอายุ 59นะเป็นกรรมการ ของหจก.ทินเลียนตี้และก็นางสาวสร้อย อายุ 45 ปีก็เป็นกรรมการของหจก.นี้เหมือนกัน โดยนะทั้ง3รายนี่ก็ให้การบอกว่าได้นำเอกสารส่วนตัวเช่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านให้กับชายชาวอินเดียคนหนึ่งซึ่งเป็นคนปล่อยเงินกู้ในพื้นที่อำเภอเสนาต่อมาก็จึงทราบว่าตนเองก็ถูกนำหลักฐานไปจดทะเบียนนิติบุคคลและเปิดบัญชีม้า ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐานจนขอศาลออกหมายจับชาวอินเดียซึ่งเป็นตัวการได้2ราย แล้วก็จะได้ประสานกับตำรวจสากลในการออกหมายแดงนะครับเพื่อติดตามจับคนร้ายที่อยู่ระหว่างหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป อันนี้นี่ก็ยังดีนะเขาอายัดบัญชีทันนะทุกฟังครับนะก็เลยเอาเงินคืนผู้เสียหายเขาได้ โอ้โหดูเลยนะมันพัฒนาขึ้นไปขนาดนี้แล้วนะทุกฟัง เราก็อย่าได้ชะล่าใจนะครับนะอย่าได้ชะล่าใจนะมันพร้อมที่จะโทรมาหาเราได้ทุกเมื่อนะ <laughs> นี่ครับ มือปืนโหดบุกยิงคาเปลเลยนะทุกฟังครับเจ้าของซุ้มไก่ชน เป็นเรื่องเป็นราวอะไรยังไงกันแล้วเนี่ยมีผู้ใช้ Facebook นะชื่อว่า วราคิสนะภาษาอังกฤษนะครับโพสต์ข้อความบอกว่าตามหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมายหากพบเห็นโปรดแจ้งโรงพักบ้านบึงหรือทางครอบครัวเราได้เลยค่ะรบกวนทีนะคะพร้อมกับรูปภาพของนายนันทวัฒน์หรือว่านายทอยอายุ 28 ปีมือปืนผู้ก่อเหตุ ต่อมาเนี่ยวันที่2นะครับ นาตะวันเนี่ยนะนักข่าวไปแล้วครับที่วัดบึงบวรสถิตศาลา3เขตเทศบาลบ้านบึงชลบุรีก็ไปเจอกับนางสาวอรเนตรพงษ์ภักดีอายุ 31 ปีภรรยาของนายนพดลล่าลาบอายุ 32 ปีผู้เสียชีวิตจากการถูกยิง ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่ามกลางบรรดาญาตินะที่มาร่วมงาน จากการสอบถามนางสาวอรเนตรนี่ก็บอกว่าเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนตอน 3 ทุ่มที่ผ่านมาสามีนอนอยู่ในซุ้มไก่ชนนะ ต่อมานี่ก็ในทอยก็ขี่รถเครื่องเข้ามาที่บ้านจากนั้นก็นำยิงสามีตนเองโดยไม่ทันตั้งตัวนะยิงไป10 นัดเลยนะ กระสุนเข้าลำตัวไป8 นัด แล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่งโดนยิงขาได้รับบาดเจ็บกระดูกแตกเลยอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงถูกสามีของตนผลักออกจากวิถีกระสุนจนล้มลงได้รับบาดเจ็บแขนหักส่วนปมเหตุนี่ก็คิดว่าผู้ก่อเหตุคิดว่าสามีตนเองไปแจ้งตำรวจให้มาจับนายทอยและภรรยาโดยนายทอยได้มาด่าสามีตนเองก่อนหน้านี้แล้วเพราะวันที่เกิดเหตุเป็นวันตัดสินคดีของเมียนายทอยโดยศาลสั่งจำคุก7 ปีตกเย็นนายทอยก็เลยมาก่อเหตุยิงเลยซึ่งก็ตนเองก็คิดว่านายทอยเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดคิดว่าสามีตนเองไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับภรรยาของนายทอยซึ่งสามีตนเองไม่ได้เป็นคนไปแจ้งความ นะก็คาดว่าน่าจะเข้าใจผิด ก็ฝากถึงตำรวจให้เร่งดำเนินการจับกุมตัวในทอยมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วแล้วก็ฝากถึงในทอยด้วยอยากจะถามว่าจิตใจเองทำด้วยอะไรทำไมถึงได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ก่อนจะทำอะไรทำไมไม่ถามก่อนว่างั้น ทางด้านตำรวจก็บอกว่าในทอยเนี่ยไปยืมรถมอเตอร์ไซค์มาจากร้านซ่อมรถที่เป็นเพื่อนกัน โดยเป็นรถของลูกค้านะที่เอามาซ่อมไว้ครับไอ้นี่เอามายิงเขา ล่าสุดเจ้าของรถก็เลยแจ้งความข้อหาลักทรัพย์ด้วย เบื้องต้นนี่ตั้งเอาไว้2ประเด็นก็คือเรื่องของชู้สาวแล้วก็ยาเสพติดเอาละครับนะ เนื่องจากระหว่างที่ในทอยเนี่ยติดคุกอยู่เนี่ยนะคนตายกับเมียของในทอยเนี่ยแอบมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน และคนตายมีพฤติกรรมเป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วยต่อมาในทอยถูกจับนะก็เลยเชื่อว่าคนตายเป็นคนแจ้ง ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันนี่แม่ ประเด็นหน้าตายทั้งนั้นเลยเดี๋ยวหนูฟังครับเนี่ยคนอยู่ใน วงการเนี่ยอย่างที่บอกนะครับจุดจบมีไม่กี่อย่างนะ ถ้าไม่เลิกเนี่ยนะไม่คุกตารางก็ลูกปืนนะไม่ลูกปืนของตำรวจก็ลูกปืนของพวกเดียวกันนี่แหละนี่ครับ ส่วนอันนี้ลากอาก้าไปยิงประธานสภาอบต.ท่านผู้ฟังตำรวจตามล่ามันไม่ยอมแล้วครับ นะเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่นะจะเก็บเอาไว้ทำพ่อทำไมล่ะครับนะยิงสวนเข้าไปเรียบร้อยกลายเป็นผีไปเรียบร้อย กรณีคนร้ายก่อเหตุจ่อยิงในวินัยมณีรัตน์อายุ 56 ปีประธานสภาอบต.โพนจานจังหวัดนครพนมครับได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลนครพนม เหตุเกิดหน้าบ้านพักแถวที่หมู่บ้านทรายคำหมู่ 7 ตำบลโพนจาน ผู้ก่อเหตุคือนายยุทธนา อายุ 49 ปีขับรถเก๋งฮอนด้าสีขาวไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไป ต่อมานี่เจ้าหน้าที่รับแจ้งเจอคนร้ายที่ก่อเหตุขับรถเก๋งหนีโดยชุดสืบสวนภูธรจังหวัดขอนแก่นไล่ล่าติดตามอยู่นะครับ เขาก็พบว่าอยู่ที่รอยต่อระหว่างเขตอำเภอเขาสวนกวางกับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นภายในรถนี่ก็คาดว่าน่าจะมีอาวุธปืนยาวที่ใช้ก่อเหตุ ก่อนที่จะนำกำลังเข้าปิดล้อมตัวผู้ก่อเหตุพบหลบหนีจากรถเข้าไปในป่าอ้อยหลังโรงเรียนบ้านห้วยเตยศาลาดิน นะครับชุดสืบสวนเขาใช้โดรนบินหาเลยนะครับ หลังจากมีชาวบ้านบอกว่าเจอเดินอยู่ในไร่อ้อยหลังโรงเรียนนี่แหละนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เจอรถเก๋งคันสีขาวด้วย เบื้องต้นเจอลูกปืนอาก้าในรถเพียบเลยนะตกอยู่ที่พื้น แล้วก็คาดว่าเป็น คนร้ายที่ก่อเหตุยิงในวินัยแน่แถมยังจับชาวบ้านที่ขี่ซาเล้งผ่านมาเป็นตัวประกันด้วย เจ้าหน้าที่เจรจาให้คนร้ายปล่อยตัวประกันนะครับ มันก็ปล่อยครับแล้วก็หนีเข้าป่าอ้อยไปเบื้องต้นเขาก็เจรจาพร้อมกับใช้โดรนบินหาเช็คพิกัดคนร้าย ก็หลังจากเจ้าหน้าที่พยายามเจรจากับคนร้ายอยู่นานไม่เป็นผลแล้วครับคนร้ายเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่มาก่อนเลย นะเขาก็หมอบกันเป็นแถวเลยนะครับแล้วก็ยิงตอบโต้กลับแล้วครับไม่เห็นตัวละนะก็ยิงใส่กันไป ดวลปืนกันนะสุดท้ายนี่เสียงปืนนะในป่าอ้อยเงียบ เจ้าหน้าที่ก็เคลียร์พื้นที่นะครับก็เจอครับคนร้ายโดนวิสามัญตายคาป่าอ้อยเรียบร้อยครับ ส่วนสาเหตุนะที่ ไปก่อเหตุยิงประธานสภาอบต.เนี่ย เดี๋ยวให้แก อะไรล่ะปลอดภัยนะหมอรักษาปลอดภัยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะได้สอบสวนหาสาเหตุกันต่อไป นะเป็นนักการเมืองเนี่ยท่านผู้ฟัง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่นนะเนาะ นะชีวิตก็เหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับนะไม่ตารางนะก็ลูกปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ ผลประโยชน์มันเยอะเนาะนะ ใครๆก็อยากจะได้ทั้งนั้นในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะครับ นักโภชนาการเขาบอกว่าอาหาร3อย่างเนี่ยไม่ควรจะอุ่นในไมโครเวฟซ้ำนะครับมันมีผลเสีย นะครับมันเป็นพิษเอามาบอกกันหน่อย นี่ก็เว็บไซต์ต่างประเทศเขารายงานครับมีนักวิชาการ เขาแชร์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok นะครับเปิดเผยรายชื่ออาหารบางชนิดที่ไม่ควรอุ่นด้วยไมโครเวฟซ้ำๆนะครับเนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพ โดยนักวิชาการเขาอ้างอิงจากข้อมูลวิจัยครับเขาพบว่า ไอ้ผักโขมเนี่ยนะผักโขมเนี่ยมีสารไนโตรเจน สารไนเตรต ถ้าเอาไปอุ่นด้วยไมโครเวฟซ้ำๆหรือผ่านความร้อนสูงเนี่ยไนเตรตจะถูกเปลี่ยนเป็นไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารประกอบที่ก่อให้เกิดมะเร็ง หรือเป็นพิษต่อร่างกายได้โดยเขาก็เตือนนะครับบอกว่าอย่าอุ่นผักโขมซ้ำนะขอให้ทานทันทีที่ปรุงอาหารเสร็จนะครับ น้ำชา เมื่อเอาน้ำชาไปอุ่นซ้ำๆเนี่ยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระของชาจะสลายตัวลงในขณะที่สารแทนนินซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดรสขมมันจะเพิ่มขึ้นซึ่งเธอก็อธิบายเพิ่มเติมนะว่าแบคทีเรียที่อยู่ในชาเนี่ยจะทำงาน เมื่อนำไปอุ่นซ้ำ โดยที่นี่เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ ของผู้บริโภคได้นักวิชาการยังเตือนอีกด้วยนะบอกว่าไม่ควรอุ่นข้าวซ้ำด้วยนะครับ ข้าวสวยเนาะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นะเขาบอกว่าเราสามารถอุ่นแป้งซ้ำได้นะ โดยเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทภายในตู้เย็นได้นาน2ชั่วโมงหลังจากปรุงหากเก็บไว้นานกว่านั้นอาจเพิ่มความเสี่ยงที่แบคทีเรียอันตรายจะเติบโตในอาหารได้ อีกทั้งถ้าหากว่าหุงข้าวในตอนเช้าและแช่เย็นเพื่อไว้กินอีกวันหนึ่งเนี่ยนะโอกาสสูงเลยที่จะเกิดเชื้อแบคทีเรียที่เขาเรียกว่า อะไรนะ บาซิลลัสซิลิอุส ซึ่งไอเชื้ออันนี้เนี่ยนะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มักส่งผลต่ออาหารประเภทแป้งและทำให้เกิดอาหารเป็นพิษอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ นะทั้งนี้ในตามรายงานของอย.เนี่ยเขาพบว่ามีคนได้รับพิษจากเชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะประมาณนะ 63,400 คนนะครับต่อปีนะครับก่อให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษอาการทั่วๆไปก็คือปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแล้วก็มีไข้และก็มักจะพบจากการรับประทานข้าวที่เก็บเอาไว้นานๆนี่ เอามาบอกมากล่าวกันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน ร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ